วันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ น่าทานไหม น่าทานมากๆ แต่วิธีการทำกลางๆ อ่าว่างั้นดีกว่า ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ เริ่มต้นของการทำทุกครั้งกบจะจัดการเนื้อสัตว์ก่อน ก็คือวันนี้กบใช้เป็นน่องเล็ก แล้วก็ปีกกลางนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อไก่สับด้วยนะคะ กบก็เอาทั้งหมดเนี่ยล้างน้ำรอบนึง แล้วก็พอแห้งเอาสะเด็ดน้ำขึ้นมา พอแห้งปุ๊บขยำเกลือทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ล้างน้ำต่ออีกสองรอบ อันนั้นปุ๊บจะหมดเมือกเลยนะ เมือกของเนื้อสัตว์จะหายไป ในส่วนของมะระกบหั่นเป็นหนึ่งลูกกบหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ ยาวสักประมาณสี่นิ้วนะคะ คว้านไส้ออก หมักเกลือทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้สามสิบนาที เอ่อ พอหลังจากนั้นปุ๊บจะเห็นจะมีน้ำออกมา เกลือนะคะจะไปทำให้มะระคายความขมออกมา จะอร่อยมากเนาะ แล้วกบก็จะแช่เห็ดหอมไว้ทำน้ำซุปนะ ในส่วนของเครื่องเทศ เตรียมผ้าขาวบางมา ใช้รากผักชี กระเทียม หวยซัวนะคะ เง็กเต็ก เก๋ากี้นะ แล้วก็ลูกผักชีหกชนิด รวมเข้าไปแล้วก็วางในผ้าขาวบางมัดให้แน่น ตั้งหม้อต้มน้ำเห็ดหอม พอนุ่มแล้วนะคะ พอเห็ดนุ่มแล้ว ตั้งหม้อต้มน้ำเห็ดหอม พอเดือดเอาถุงยาจีนเนี่ยใส่ลงไปนะคะ พอเดือดเดือดปุ๊บอีกทีนึง ใส่ไก่ของเราลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ เอ่อ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และน้ำตาล การใส่น้ำตาลเนี่ยจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมี มี เอ่อ มีระดับของรสชาตินะคะ <laughs> กบเรียกระดับน่ะ มันจะมีความลึกของน้ำซุปขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ใส่เหล้าจีนไปเพิ่มความหอม ตุ๋นๆๆไปประมาณสามสิบนาที เราก็ไปล้างเจ้ามะระ ล้างแช่น้ำ แช่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ลงไปตุ๋นให้นิ่ม พอเขานิ่มปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็ยกขึ้นมาแล้วตัดทีหลัง ในส่วนของเลือดเนี่ยนะคะ หั่นเป็นก้อนๆไปลวกน้ำน้ำก็พอแล้วนะ แล้วก็ลวกเส้นลวกผักก็เรียบร้อย ทีนี้เราถึงขั้นตอนการชิม เดี๋ยว น้ำซุปของกบจะใส่กิ๊กอย่างนี้เลยนะ เวลาต้มใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ เขาจะมีความเดือดและมีฟองขึ้นมา ให้ช้อนฟองทิ้งให้หมด น้ำจะใส่กิ๊บอย่างนี้เลย อืม น้ำซุปจะหอมเครื่องยาจีนนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติของมะระบางๆ ลองทานดู อร่อยมากๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ อร่อยจนร้องขอชีวิตเลยนะ